พบกับผม Toze Channel ครับ ช่วงสุดท้ายที่อุดรธานีสุดท้ายแล้วครับอยู่ที่ Tops หนองหาน Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตหนองหาน Tops plaza หนองหานใช่จะเรียกอะไรก็เรียกไปแต่มันก็คือ Tops หนองหาน นะครับอยู่ข้างข้าง Global House แล้วก็ Lotus Go Fresh นะครับผม ก็จะมีโอ้ตัวละครหลายตัวมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุง คุณเด็กน้อยบักคำน้อยนะครับ แล้วก็มี หมากับไก่ นะครับผมหัวอันนี้ตัวยาวหน่อยนะครับ แล้วก็คุณผู้หญิงอุ้มไห นะครับผม แล้วก็มีเด็กตัวน้อยๆสวัสดีครับ นี่ แล้วก็มีคุณผู้ชาย นะครับผม แล้วก็มีคุณผู้หญิงอย่างหนึ่งครับแหมมีผ้าด้วยนะครับ อันนั้นยังไม่พอฝั่งนี้ก็มีครับ มีเด็ก ขี่ควายด้วยนะครับผม อาเจยอาเจย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มีกระติบด้วยนะครับสังเกตดีๆ เขาตั้งใจเลือกเลยนะเนี่ย โอเคได้ ก็ประมาณนี้นี่ครับ Tops plaza <laughs> แล้วไว้พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเบิร์ด เวลาที่เบิร์ดลงแล้ว ขอลาไปก่อน นะครับไปพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับโซเดอร์
เอาเลยระวังระวังนั่นเห็นไหม